อันพี่น้องเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว สิมาลักอันนี้บอสเด้นี่ สิมาลักบัก apple จะแม่นดกแฮง ดกคัก ดกแน่ ดกอีพ่ออีแม่ ดกกระดอกกระเดี้ยแม่สู แล้วเบิ่งแหน่ อุ้ย นี่เร็วๆ เร็วๆ เบิ่ง สิลักบัก apple บอสไปกิน อย่าปาก บ้านลาวก็อยู่ทางนี้ล่ะ ขี้ลักบัก apple พี่น้องเอ้ย ลักบัก apple เพิ่นไปกิน คักอยู่ดอก คักอยู่ อู้ บัก apple รุ่นนี้แซ่บแซ่บ อันพี่น้องเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว สิมาลักอันนี้บอสเด้นี่ สิมาลักบัก apple จะแม่นดกแฮง ดกคัก ดกแน่ ดกอีพ่ออีแม่ ดกกระดอกกระเดี้ยแม่สู แล้วเบิ่งแหน่ อุ้ย นี่เร็วๆ เร็วๆ เบิ่ง สิลักบัก apple บอสไปกิน อย่าปาก บ้านลาวก็อยู่ทางนี้ล่ะ ขี้ลักบัก apple พี่น้องเอ้ย ลักบัก apple เพิ่นไปกิน คักอยู่ดอก คักอยู่